สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลุ่มที่ ติดตามแม่ออนนะคะ ในเสื้อสับปะรดคอนโดนี้นะคะแม่ออนขออธิบายหน่อยนะคะเพื่อนๆจะมีอยู่ที่1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นแล้วก็6ชั้นนะคะ ความยาวจะอยู่ที่20นิ้วนะคะเพื่อนๆส่วนลำตัวนะคะจะอยู่ที่42อกที่42นะคะ ส่วนคอแม่ออนก็จะทำประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะแม่ออนเอาให้ดูนะคะประมาณนี้นะคะคอเนี่ยจะกว้างหรือจะแคบก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ค่ะ ทีนี้จากอกที่42แม่ออนจะใช้ ห่วงนะคะ ห่วงขึ้นห่วงแรกนี้นะคะ จะอยู่ที่96ห่วง96หาร4จะได้สับปะรดที่24ลูกนะคะเพื่อนๆได้สับปะรดที่24ลูก ทีนี้ นี่ก็แม่ออนว่านี่ชั้นที่1ตัวในตัวนี้ ห่วงเนี่ยนะคะ แม่ออนจะทำห่วงที่5โซ่ กับ1หลักนะคะ ลงที่96ห่วงเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะตามคลิปที่แม่ออนลงไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็กะเอาก็ได้นะคะว่าจะชอบ ความยาวของห่วงเนี่ย มันจะอยู่ที่10แถวนะคะ10แล้วก็11เราเริ่มตั้งหรือว่า10เราเริ่มตั้ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ส่วนตัวแม่ออนก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้ค่ะจะให้ดูนะคะแม่ออนจะเรียกว่าชั้นที่1ด้านตัวในนะคะตัวนี้คือชั้นที่1ตัวนอกนะคะเพื่อนๆทีนี้แถวที่2นะคะแถวที่2ก็คือตัวนี้ นะคะ เนี่ยแถวที่2แถวที่1กับแถวที่2เนี่ยเราจะทำเหมือนกัน นะคะห่วงโซ่เท่ากันนะคะห่วงโซ่เท่ากัน ทีนี้ พอมา แถวที่3นะคะหรือว่าชั้นที่3ของเรา นี่ค่ะตัวนี้คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3พอชั้นที่3ของเราชั้นในนี่นะคะ แม่ออนจะเริ่มขยาย เขาเรียกว่าขยายช่องนะคะหรือว่าขยายห่วงตัวนี้ จาก 96 แม่ออนจะเพิ่มมาอีกที่16 ห่วง นะคะ16 96 กับอีก 16 ห่วงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราจะใช้ลูกสับปะรดเนี่ย มาที่ หัวไหล่หรือว่ามาที่แขนให้มันกวมลงหัวไหล่เรา นึกภาพออกนะคะ ตัวนี้ชั้นที่ แม่ออนจะใช้อยู่ที่ 28 ลูกสับปะรดนะคะ เพิ่มมาอีกก็คือ 16 ห่วง 16 ห่วงก็จะอยู่ที่ 8 ลูก 4 ลูกนะคะ 4 ลูก นะคะ 4 4 16 4 ลูกบวกกับ 24 เป็น 28 ลูกนะคะ ห่วงนี้ก็เพิ่มมาที่ 16 ห่วง สับปะรดก็เพิ่มมาที่ อีก 4 ก็จะเป็นที่ 28 นะคะ จากแถวที่ 1 แถวที่2ใน24 ลูก แถวที่ 3 28 ลูกนะคะ มันถึงจะมาได้ตรงนี้ นะคะ เข้าหัวไหล่เราได้ตรงนี้ เข้าหัวไหล่เราได้ นะคะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้น หลังจากแถวนี้ เสร็จเรียบร้อย นะคะ มาแถวนี้นะคะ แถวที่ 4 นี่ แม่ออนจะแยกแขนนะคะ แยกแขน ไม่แยกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อเขามีแขน นึกภาพออกไหมคะ นี่ค่ะ แยกแขนนะคะ ในส่วนตัวของการแยกแขนนะคะ หน้าหลัง จะอยู่ที่20นะคะ หน้า10หลัง10ข้างแขนเนี่ยเราเพิ่มมาอย่างละข้างละ2นะคะ ข้างละ2ก็จะเป็น24ลูกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ต้องขยายตรงใต้รักแร้นี่นะคะ นี่ค่ะ ใต้รักแร้ตรงนี้ นี่ค่ะ เราจะขยาย ใต้รักแร้จะอยู่ที่เดี๋ยวนะคะ ไม่มีใครถือไอ้นี่ให้แม่ออน ใต้รักแร้เราก็จะทำที่2ดอก8ห่วงนะคะ ตรงนี้จากด้านหลังมาด้านหน้านี่8ห่วง8ห่วงเราก็จะได้วางลูกสับปะรด2ลูกนะคะ เพื่อนๆก็บริหารเอานะคะ ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้น ชั้นที่5ชั้นที่6เท่ากันกับชั้นที่3ก็คือ24ลูก ชั้นที่1ชั้นที่2ด้านบนก็24ลูก มันจะเป็นอกที่42นึกภาพออกนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเชื่อมต่อแขนนะคะ เชื่อมต่อแขนก็ทำห่วงให้รอบนะคะ ห่วงให้รอบแล้วก็เท่ากันกับ แถวของตัวเสื้อ แล้วหลังจากนั้นเราก็มา ใส่ลูกสับปะรดนะคะ ลูกสับปะรดแม่ออนจะใส่แค่1ลูก1ลูกก็คือ1แถวนะคะ1ชั้นนะคะแต่ทีนี้แม่ออนจะใส่ที่11ลูกนะคะ11ลูก11ลูก ทำไงเราจะได้11ลูกแล้วก็วางนะคะ วางห่วง หรือว่าเราขยายมาเนี่ยนะคะ ขยายอกที่42เราขยายมาเนี่ย จากหัวไหล่ลงมาใต้รักแร้นี้ประมาณ10นิ้วนะคะเพื่อนๆ10นิ้วหน้าหลังเป็น20แล้วก็มา ล้วงตรงนี้อีก8ห่วงนะคะ มันจะใส่ได้แบบพอดีหรือว่าสบายตัวของหน้าอกนะคะถ้าใครตามแม่ออนอก42ทำตามนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าใคร อกเล็กก็ลดลงอกใหญ่ก็เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะพอสังเกตนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางคนก็ยังงงอยู่กับชั้นส่วนตัวแม่ออนก็บางทีก็ตรงนี้ชั้นที่1ตรงนี้ชั้นที่2อะไรมันงงอยู่นะคะ ชั้นที่1ของเสื้อตัวนอกชั้นที่1ของเสื้อตัวใน นะคะเพื่อนๆตามนี้นะคะ โอเคค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการถักนะคะ สวัสดีค่ะแชร์ได้นะคะ